สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีตัวโปรแกรมนะครับมาให้ ทดสอบเพื่อที่จะใช้งานกับ ตัวสัญญาณสัญญาณที่ผมส่งให้ พวกนี้นะครับเนี่ยพวกนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะวันนี้นะครับจะมีตัวโปรแกรมทดสอบให้นะครับฟรี 7 วันนะครับ ก็ ใครที่อยากนำไปเปิดนะครับ ก็ไปเปิดได้เลยนะครับ ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ว่ามันใช้ยังไงหรือว่ามันทำยังไงนะครับ แล้วก็ใครที่แบบไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องของคอมเลยนะครับ บอกก่อนนะครับว่าถ้าติดตรงไหนหรือว่ามันทำตรงไหนยังไปต่อไม่ได้นะครับหยุดคลิปก่อนนะครับ หยุดคลิปแล้วลองทำตามทีละขั้นตอนนะครับ ดีกว่า เราไปถามในกลุ่มว่ามันยังไงแบบไหนยังไงนะครับหยุดก่อนหยุดดูคลิปก่อนนะครับ ว่ามันทำยังไงนะครับ แล้วค่อยไล่ไปทีละขั้นตอนนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ มันไม่ได้ยากนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวสัญญาณนะครับที่ใช้กับโปรแกรมนี้นะครับ นี่ใช้กับโปรแกรมนี้นะครับ มันจะ ลงท้ายด้วย g3.txt นี่นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะ ตัวสัญญาณนะครับ มันจะลงท้ายแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ลงท้ายเลข G3 แบบนี้นะครับก็ กดเข้าไปดูนะครับ กดเข้าไปดูก็นี่มันจะมี เวลาอยู่ข้างหน้านะครับ เวลาอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ว่า ตัวที่มีหลาย ๆ ท่าน รับไปที่มัน เป็นตัวถาวรใช้ได้ตลอดชีพแบบไม่มีหมดอายุเนี่ย มันจะไม่มีลงท้ายว่า G3 นะครับ ไม่มีลงท้ายว่า G3 แล้วก็เวลา มันจะ อยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลังๆหน่อยนะครับ ก็มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเปิดไม่ได้ดูด้วยนะครับ ดูด้วยนะครับว่าตัวโปรแกรมที่เราใช้เนี่ย เป็นอันฟรีต้องดูตัวที่ภาษาอังกฤษลงท้ายว่า g3.txt นะครับ อย่าไปเอาที่ลงท้ายว่า tht มานะครับ ก็ดูให้ดีนะครับ ลองสังเกตนิดนึงนะครับ จะได้ไม่ต้อง เข้าไป ตั้งคำถามในกลุ่มนะครับ ว่ามันใช้อันไหนแบบไหนยังไงครับ ตัวสัญญาณมันใช้อันไหนนะครับ ก็บอกแล้วนะว่าอันนี้นะครับ ก็ ลองใครที่ยังทำไม่ได้หยุดคลิปดูก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่ไปทีละสเต็ปนะครับ ถ้าทำตามที่ผมบอก มันได้แน่นอนครับ 1,000,000%นะครับอันดับแรกสำหรับคนที่ไม่เป็นเลยนะครับทำอะไร ไม่เป็นเลยนะครับ ก็มาคลิกนะครับ ผมจะให้ลิงก์ทิ้งลิงก์ไปไว้ในกลุ่มนะครับ ลิงก์นี้ก็กดไปเลยครับ กดคลิกไปหนึ่งที มันจะดึงเข้าหน้าเบราว์เซอร์แห่งการดาวน์โหลดนะครับ ใช้กับมือถือไม่ได้นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ตัวลูกศรตรงนี้นะครับเนี่ยบางคนยัง ไม่เป็นตั้งแต่การเริ่มต้นคลิกแล้วก็เริ่มต้นโหลดนะครับ ก็ต้องนับหนึ่งใหม่นะครับ คลิกไปหนึ่งทีมันจะดึงไปอีกหน้าถัดไปนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นหน้าของการดาวน์โหลดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ค่อนข้างที่จะช้านะครับ เน็ตผมนะครับ เป็นเน็ตมือถือนะฮะ จากนั้นนะครับ พอเรากดดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะมีหน้าที่เด้งมาอยู่แถวๆนี้นะครับ มีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ มีคำนี่มาแล้วนะครับนี่ กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ มันไฟล์ถ้าใครเน็ตเร็วๆหน่อยก็ไม่ถึง 5 วินะครับ 35 เมกนะครับ 35 เมกกดดาวน์โหลดต่อไปนะครับปุ๊บ โหลดแล้วก็ เดี๋ยวมันถ้า ใครเป็น Google Chrome นะครับ มันก็จะมาอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเบราว์เซอร์ของทาง Microsoft นะครับ ก็มันจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 17 วิเดี๋ยวผมจะใช้ไฟล์ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เราจะ กดเปิดจากตรงนี้เลยก็ได้นะครับ กด Open File เลยก็ได้นะครับ ที่มันเขียนว่า Open File ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ นี่ คำว่า Open File ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาเมาส์ไปวาง แล้วเราจะสังเกตว่ามันจะมีรูปขยะกับรูปโฟลเดอร์ เราไปเปิดตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงที่คำว่าที่มันเขียนโฟลเดอร์แบบนี้ก็กดติ๊กเข้าไป มันจะแสดงตำแหน่งไฟล์ที่เรากด ที่เรากำลัง บันทึกไฟล์ไว้นะครับ จากนั้นก็ให้เรา install ได้เลยนะครับ install ด้วยการดับเบิลคลิกนะครับ หรือคลิกขวา1ทีนะครับ แล้วก็กด open นะครับ 2 อันนี้อันไหนก็ได้นะครับ หรือว่า run as administrator เนี่ยนะครับ ก็กด open ดีกว่านะครับ open ก็ได้นะครับ มันจะเป็นการลงโปรแกรมนะครับ กดปุ๊บไป ภาษามันมีแค่ภาษาโปรตุเกสกับภาษา English นะครับ ก็เลือกภาษาอังกฤษนั่นแหละนะฮะ กด next นะครับ กด next ไปเลยนะครับ กด next กดที่ช่องนี้นะครับ เอา นี่นะครับ กดที่ช่องนี้นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไปก็อย่าลืมไป create นะครับ ติ๊กข้างหน้านี้ด้วยนะครับ create a desktop shortcut นะครับ ก็กดติ๊กไปนะครับ มันจะ สร้าง shortcut ไว้ที่หน้า desktop ของเรานะครับ จะได้ไม่ต้องไปค้นหาว่ามันลงโปรแกรมที่ไหนนะครับ กด next ไปแล้วก็กด install ครับ แค่นี้จบแล้วนะครับ จบแล้วนะ โอเคครับ จบแล้วนะ นี่คือจบแล้วนะครับสำหรับ การลงโปรแกรมนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันแบบกดปิดแบบไม่ต้องเปิดโปรแกรมก็เอาติ๊กข้างหน้าออกนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะเปิดโปรแกรมด้วยก็กดติ๊กไว้นะครับ มาพอกด finish ปุ๊บ ตัวโปรแกรมมันจะทำงานทันทีนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เรามาเลือก อ๋อไม่ใช่สิ ต้องไปดาวน์โหลดตรงนี้ก่อนนะครับ เราโหลดไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับ ที่จะมาใช้กับ สัญญาณกับโปรแกรมนะครับ หรือ Signal ของตัวโปรแกรมสำหรับตัวนี้นั่นเองนะครับ สังเกตว่า ชื่อของตัวโปรแกรมมันจะตรงกับชื่อไฟล์นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ก็ จากนั้นพอดาวน์โหลดแล้วใช่ไหมครับ ใส่วันที่นะครับ วันนี้วันที่ 29 เนาะก็ใส่ 29 เข้าไปนะครับ เดือนไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้น ให้เรามาที่คำว่า abrir นะครับ อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เป็นภาษาโปรตุเกสของเขานะครับ แล้วก็ค้นหานะครับ ค้นหาไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ ก็อันนี้ผมดาวน์โหลดมาอยู่ที่โฟลเดอร์นี้นะครับ ก็กดดับเบิลคลิกมานะครับ นี่มันก็จะมาแล้ว นี่คือสัญญาณที่เราจะใช้นะครับ ก็ ผมจะมีให้แค่ TF15 นะครับ ส่วน TF5 15 แล้วก็ตอนนี้กำลังจะมีพวกตระกูล Bitcoin มาแจมด้วยนะครับ ให้กับท่านที่รับตัวโปรเจกต์ถาวรไปนะครับ จากนั้นให้เรามาที่ config นะครับ config มาใส่การตั้งค่านะครับ อันนี้ เป็น จำนวนการเกลนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะตั้งเท่าไหร่นะครับ ส่วนอันนี้ เป็นจำนวนเงินนะครับ เป็นจำนวนเงินนะ อันนี้ ตั้งไว้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ สูงๆก็ได้นะครับ ตามที่เรา จะยอมเสียเงินทุนในวันนั้นนะครับ Take Profit ก็สัก 150 นะครับ ก็อันนี้ไม่ต้องตั้งตามผมก็ได้นะ สัก 500 นะครับ หรือว่าก็ Stop Loss สัก 500 นะครับ ก็ แล้วแต่ว่าใครจะตั้งแบบไหนนะครับ อันนี้ก็เอาออกนะครับ อันนี้เป็นข่าวนะ อันนี้ช่วงเป็นช่วงข่าวนะครับ ก่อนข่าวกับหลังข่าว 15 นาทีนะครับ จะไม่ให้มีการออกออเดอร์ ก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ ส่วน ตรงนี้เป็นอันนี้ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้เนาะ อันนี้เป็น value นะครับ ก็ออกตามจำนวนเงินที่ตั้งนั่นเองนะครับ หรือเลือกว่าเป็นออกตามเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราตั้ง 1% พอร์ตเรามี 1,000 มันก็จาก 1% ของ 1,000 ก็คือ 10 เหรียญนั่นเองนะครับ เลือก value ไว้นะครับ ก็กดโอเค ไม่ใช่กดโอเคนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของตลาดที่เราต้องการที่จะ รับนะครับ ถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า 50 มันก็จะไม่ออกนะครับ ก็ IQ มันจ่ายเยอะอยู่แล้วนะครับ ตั้งไว้สัก 70 ก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ เพราะว่า IQ มันจ่ายเยอะอยู่แล้วเนาะ แค่นี้นะครับ มีแค่นี้แหละนะครับที่จะตั้งกันนะครับ เราก็กด save นะครับปุ๊บเรียบร้อยครับ มันจะเขียนว่า config นะครับ config save เรียบร้อยนะครับ เป็นภาษาโปรตุเกส จากนั้นนะครับให้เรามา เลือกบัญชีว่าจะเป็นบัญชี demo หรือว่าบัญชีจริงนะครับ แล้วก็ใส่อีเมลเข้าไป ผมจะ ใช้อีเมลไว้ทดสอบกันละกันเนาะ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะครับ จากนั้นนะครับพอ ของใครของมันนะครับไม่ต้องมาใส่ของผมนะครับมีบางท่านบอก มาถามผมว่ารหัสอะไรไม่ใช่นะครับไม่ใช่รหัสผมนะครับของท่านเองนะครับ ใส่ของผมมันไม่ได้นะครับท่านตั้งรหัสไว้ยังไงก็ใส่ตามที่ท่านตั้งไว้นะครับทั้งอีเมลทั้ง password นะครับแล้วก็ กดตรงนี้นะครับ Initiate นะครับ Initiate อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับก็ อ่านไม่ออกเนาะภาษาเขานะครับกดปุ๊บ ถ้าเราตั้งค่าถูกต้องมันจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวนะครับปุ๊บ login โอเคเรียบร้อยแล้วมันจะค้นหาสัญญาณนะครับว่าเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น success แล้วนะครับ มันจะบอกว่า signal มีทั้งหมดกี่ signal อันนี้มี36นะครับโอเคปุ๊บเรียบร้อยทั้งหมดมี36 signal นี่คือเสร็จเรียบร้อย นะครับไม่ต้องเป็นค่าอะไรตั้งค่าอะไรใหม่แล้วนะครับก็อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์ทุกอย่าง ก็รอแค่ เปิดออเดอร์ตามสัญญาณนะครับตามสัญญาณที่เห็นตรงนี้คือ ที่มัน cancel เนี่ยนะครับ cancel คือ มันจับสัญญาณได้ว่า มันเป็นเวลาหลังเที่ยงคืนนะครับมันจะไม่ใช่ ตัวที่ เป็นเวลาเป็นวันของวันที่29นะครับมันจะกลายเป็นวันที่30เพราะฉะนั้น ถ้าข้ามเที่ยงคืนไปแล้วก็ต้อง มาปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับคืออันนี้คือข้อเสียของเขานะครับ แต่เขาจะจับสัญญาณได้ตั้งแต่นี่นะครับเวลาหลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับนั่นคือเขาจะนับเป็น วันที่29นะครับพอ Signal แม้ว่า Signal เนี้ยจะถูกสร้างขึ้น หลังจากเที่ยงคืนของวันที่29ก็คือมันก็ยังเป็นเที่ยงมันก็ยังเป็นค่ำคืนของวันที่29ก็ตามนะครับแต่ว่า มันก็จะต้องข้ามไปเป็นวันที่30ของนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ต้องไปตั้งค่าใหม่เพราะว่าตามเวลาบ้านเราคือมันหลังจากเที่ยงคืนมันก็จะกลายเป็นวันที่30ใช่ไหมครับ Signal ตรงนี้ที่ในกรอบสีแดงก็จะกลายเป็นวันที่30นั่นเองนะครับ ก็ต้องมาเปิดใหม่นะไม่เหมือนกับตัวที่เป็น original นะครับตัวที่แบบ ไม่ใช่ original นะครับตัวแบบ ตลอดชีพนะครับตัวนั้นนะครับไม่ต้องไปตั้งใหม่ก็เปิดทีเดียวทิ้งไว้ยาวได้เลยนะครับมันจะ random ข้ามวันไปเลย นะฮะอันนั้นก็จะเป็นข้อดีหน่อยนะครับก็ไม่ต้องมาปิดเปิดตอนหลังเที่ยงคืนนะครับโอเคก็ ส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเราตั้งค่าสำเร็จนะครับนี่คือผมตั้งเกล5ใช่ไหมครับไม้ที่1มันจะออกออเดอร์ที่1เหรียญนะครับไม้ที่2คือการเกลครั้งที่1นะครับมันจะออกที่ 1.75 อันนี้ตั้งค่าการเกลไม่ได้นะว่าเราจะต้องการคูณเท่าไหร่นะครับตัวโปรแกรมมันจะ ตั้งไว้แล้วนะครับมันจะตั้งไว้ให้แล้วนะครับคือ 0.75 เอ้ยคูณ 1.75 นะครับก็ เกลที่2นะครับมันก็จะอยู่ที่ 7 6 นะครับ แล้วก็นี่เกลที่ 3 เกลที่ 4 เกลที่ 5 ไปจะไปจบที่ 37.34 ส่วนใครที่อยากจะให้มันออกล็อตใหญ่กว่านี้ก็ลองใส่ 1.5 ใส่ 2 ใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะจำนวนเงินมันก็จะต้องสูงตามนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่ 2 ใช่ไหมเกลครั้งที่ 5 นะครับ มันก็จะกลายเป็น 7.4.68 นะครับผมก็มีแค่นี้นะ มีแค่นี้นะครับ ใครที่ติดขัดตรงไหนก็หยุดคลิปก่อน แล้วก็ทำตามทีละขั้นตอนนะครับ อย่าลืมว่าตัวสัญญาณนี้ใช้ได้กับตรงนี้นะครับ กับ Signal ที่ลงท้ายด้วยว่า G3 TXX นะครับ โอเคก็ได้เวลาไปเรียนแล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมไม่ได้ว่างตอบนะครับ ตั้งแต่บ่ายประมาณเที่ยงเกือบบ่ายขึ้นไปนะครับ จนถึง4โมงเย็นนะครับ ก็ไม่ได้ว่างตอบเนาะก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถามเพื่อนในกลุ่มก็ได้นะครับ เกิดใครที่เขารู้ก็วานช่วยตอบด้วยนะครับ ผมไม่ว่างจริงนะฮะโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย สวัสดี